No, that one.
ฮัลโหล สวัสดีครับ หนูสวัสดีก่อนลูก หนูทำไง ระวังตกนะ ระวังตกนะ no no <laughs> อุ้ย <laughs> อาคิน มันสิตก มันสิตก มันสิตกโซฟาลูก โอ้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  มันจะตกลงมานะสิ ไม่ต้องมาหือเลย หือ เอา เอา ไปเล่น โน่น ไปเอาฟุตบอล ไปเล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอล เดี๋ยว นี่ นี่ฟุตบอล ฟุตบอลอยู่โน่น ไป ไป <laughs> หันก้นใส่ข่อยอีกแล้วเจ้า
I want it.
<laughs>
Maybe I want it, that one.
อุ้ย อุ้ย
I like that.
โอเค เอา อย่าไปดึง อย่าไปดึง มันสินั่นเจ้าของลูก
Maybe this one I don't like it.
ฮะ
This one I don't like it.
สวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีหรือยัง สวัสดีค่ะ FC ค่ะ ระวังมันโดนน้องนะลูกนะ อารีน่าระวังนะลูกนะ สายไฟ สวัสดีนะคะ สวัสดีหรือยังลูก
สวัสดีค่ะ
ทำไงคะ สวัสดีค่ะ ทำไงคะ ทำไงคะ เดี๋ยวถ้าสวัสดีไม่เป็นไม่ได้ไปเมืองไทยนะ
สวัสดีค่ะ
เอามือสองข้างใส่ยังไงคะ มือสองข้างใส่กันยังไงคะ โอ้ โอ้ จะไปจ้ำอะไรล่ะนี่ เต้นอะไร เต้นกระโดดเชือกเหรอลูกเหรอ โอ้ย หลานก็มึนค่ะพี่น้องเอ้ย สมัยกำลังมึนค่ะ ทำอะไรน่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อาคินทำอะไรน่ะเจ้าน่ะ <laughs> คินจ๋า ระวังน้องนะลูก ค่อยๆนะ ระวังโดนน้อง มาคินมา คินมา
แม่แม่
คินจ๋า หลานชายข่อยกำลังหัดคลานพี่น้อง คลานอ้อมเฮือนอยู่ บ่ทันได้ย่างอยู่ คลาน ลาวบ่ทันได้ทรงตัวลาวได้อยู่ กำลังสิหัดย่าง ตุเตะตุเตะแล้วล่ะ หันย้านเจ้าของล้ม ก็เลยให้เล่นอยู่จั่งซี้ ก็เลยให้คลานเอา เอาแปะ แปะ เอาตัวมือแปะ แปะ เอาตัวมือแปะ แปะ เอาหมุนลูกข่วงอีกแล้ว <laughs> ลูกข่วงอีกแล้ว ลูกข่วงอีกแล้ว <laughs> เอาหมุนจุลุนจุลุนเลยเหรอ ฮะ เอ้ย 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 อะโจะจริงจริง อะโจะจริงจริง ทำไง อะโจะจริงจริง โจะจริงจริง โอ้ย โอ้ย หมุนลูกข่วงน้อยอีกแล้ว บ๊ายบาย น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย I love you.
I love you. บ๊ายบาย